สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกับสาวสกลละเบอ by Norway อีกแล้วนะจ้า ผู้เก่าคนเก่า สาวสกลคนไกลบ้านจ้า มื้อนี้สิมาเก็บอีปูพี่น้องสิมีอยู่บ่มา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 เก็บปูซอยกันนะจ้า สมขอบคุณหลาย ๆ ทุก ๆกำลังใจที่เข้ามากดติดตามกดกระดิ่ง subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้า ไปไปไปเก็บปูนำกันจ้า นี่แหละจ้า บริเวณเก็บปูจ้า มื้อนี้บ่มีแดดเลยแหมมันสิมีปูให้อยู่บ่ได้อยู่บ่น่ะได้อยู่บ่ปูนะ
ได้
ป้าป้าไปเก็บนำกันจ้าอุ้ยแดดเริ่มมาแล้วแดดเริ่มมาแล้ว
นี่นี่นี่เลิกเลิกขึ้นมาไม่เจองี้
จ้า นี่มาหาหอยหาปู
เอาแค่นี้แหละ
หาหอยหาปู มันสิมีบ่
ขายหอยหมด
นี่แหละจ้า โอ้ย มาเบิ่งพี่น้อง มีหอยนำได้นี่เบิ่งเนี่ยหอยนี่ยังบ่ทันได้ปูเลยนี่เบิ่งเนี่ยหอย โอ้ย
ปูบ่ค่อยมีหลายคืองวดที่แล้ว
เต็มเลย หอย หอยจุ๊บก็มี หอยจุ๊บก็ลูกใหญ่โอ้ย นี่นี่นี่หอยจูบ หอยจูบ โอ้ย หอยแมงภู่เบิ่งนะผู้
ที่อ้อยบอกว่าหอยแครงมีได้สูง
ผู้ ผู้นี่จ้า นี่ปู โอ้ยเป็นตัวใหญ่ๆ ปูเพิ่นเก็บได้ เพิ่นเก็บได้ สาวโคราช
อากาศ
สาวโคราช
อากาศมันบ่ร้อนคือทุกปีมันก็เลย
เอออากาศมันบ่ฮ้อนมันจ้า
ได้น้อย ปูนบ่ขึ้น
เจอแล้ว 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 เจอปูแล้ว อ้าว <laughs> ปูนี่มือโอ้โอ้โอ้นี่ได้ละได้ละ ปูน้อยหนีบมือหาเปิดเอานะนี่ละจ้า
ตัวมันยังน้อยๆอยู่เลยนี่
โอ้ย แต่หอยจูบหน่วยบักไงแม่
น้อยอยู่เลยตัวมันบ่ใหญ่เลย
สาวโคราชเปิดปู เปิดปู
หาปูหาปู
หาปูหาปู หาเปิดเอาตามพุ่มนี่นี่ละจ้า มันบ่อากาศมันบ่ฮ้อน มันก็เลยบ่ขึ้นมาแม่
นี่ดูอากาศมันร้อนจัด
แดดกำลังออกมาแล้ว แดดกำลังออกมาแล้ว นี่ไง เจออีกตัวแล้ว ตัวน้อยเอ้ย โอ้ย ตัวน้อย ตัวน้อยบ่เอาดอกมันน้อยโพด
นี่ไม่ค่อยขึ้น
บ่มีปูเลย พี่น้องเบิ่งหอยหน่วยใหญ่บ่ หอยแมงภู่ก็เต็มเลย
ที่ว่าน้ำมันน้ำมันบ่อุ่น
น้ำมันบ่ฮ้อน มันบ่ค่อยแดดมันก็เลยปูบ่ค่อยขึ้นมา
น้ำมันบ่ร้อน
หอยจูบกันหน่วยใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยสะออนสะออนสะออน เบิ่งนี่มักหอย
ปกตินี่เลือกขึ้นมาก็ได้ดูค่ะ
อืม เจออีกแล้ว ตัวใหญ่ๆเลย พ่ออีกแล้วพ่ออีกแล้ว ตัวใหญ่ๆเลย อ้าว <laughs> ปูนี่เวอร์ นี่พ่ออีกแล้วพี่น้องเปิดมากับพ่อเลยนี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ๆ อ้าว มาเปิดต่อ นี่ไง จะไปไหน โอ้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  นี่ได้อีกแล้ว เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว เปิดหาเอาโน่นนี่ละจ้า เจออีกตัวแล้วเจออีกตัวแล้ว นี่ นี่ไง นี่ไง ได้อีกแล้ว นี่ไง มันแอบอยู่ตรงนี้เอง นี่ไง จ้า มันแอบอยู่ตามกอหญ้าอย่างนี้ นี่ไง นี่ไง เจออีกตัวแล้ว เอ้า
ปูล้วนๆอยู่ข้างบนเนี่ย
ปูล้วนๆ <laughs> ข้างล่างเลยหอย
ก็แบ่งไป
ข้างล่างหอย
นะ
เอามาใส่นี่ก็ได้เออมันหนัก
มันหนัก
ได้แค่เดียวเอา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 
นี่หอยแครงพี่
ไหนหอยแครง
เออไม่ใช่หอยแมงภู่นี่ต้องตัวแบบนี้
หอยแมงภู่
เอาออกสักหน่อยเดี๋ยวมันจะไต่ออก
อ๋อ
เป้ง
โอ้โหมีแต่ตัวเป้งๆเลย
ๆพอละ
พออะไรไหม
อืม